สวัสดีครับผมเด็กชายกฤษฎีทองปานดีครับผมเป็นนักเรียน มัธยมปีที่2จากโรงเรียนเกาะพะงันศึกษาครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่อง ผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อม นะครับ ที่เกิดมาจาก การเผาขยะมูลฝอยในเขตพื้นที่ชุมชน เดี๋ยวผมจะ พาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ มาดูนะครับ มีตัวอย่างอยู่ ตามมาเลยตากล้องอย่าช้า
อยู่ตรงนี้ครับ ได้
กลุ่มควันขาวๆที่ท่านผู้ชมเห็นก็คือ อากาศหรือมลพิษที่ไม่บริสุทธิ์ ถ้าสูดดมเข้าไปแล้วอาจเกิดผลเสียต่อร่างกายได้เช่น ระบบทางเดินหายใจ สายตาการมองเห็น และอื่นๆรู้ไหมครับว่าการเผาขยะในที่โล่งเนี่ย มันจะเกิดผลเสียต่อ ร่างกายมากจะแค่ไหนในกลุ่มควันพวกนี้ มันจะมีสารพิษอยู่หลากหลายชนิดและฝุ่นละอองด้วยครับซึ่งสารที่สามารถพบได้ นะครับก็คือ เบนซินและไดออกซิน ซึ่งสารทั้งสองชนิดนี้เป็นสารที่ก่อให้เกิดมะเร็งและ เป็นอันตรายต่อชั้นบรรยากาศ ซึ่งสารไดออกซิน เป็นสารที่ลอยตัวได้ไม่สูงนักจึงทำให้ เราเนี่ยสามารถสูดดมเข้าไปได้ง่ายมากที่สุดทางร่างกาย นอกจากนั้นนะครับ ยังสามารถ ตกค้าง ใน สิ่งแวดล้อมโดยรอบของเราได้เช่น น้ำดิน และอากาศ และ วนกลับมาเข้าสู่ห่วงโซ่อาหารของเรา การเผาขยะในที่โล่งนะครับ สามารถเกิดมลพิษ ได้นะครับเช่นก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์และสารอินทรีย์ระเหยวิธีการแก้ปัญหาในการเผาขยะ ทางชุมชนนะครับโดยเริ่มการปลูกฝัง ให้คนรู้จักการแยกขยะครับให้ถูกต้อง โดยการแยกขยะ ที่ได้ง่ายที่สุดก็คือ โดยการแยกนะครับ ขยะที่ขายได้และขายไม่ได้ โดยการนำอินทรีย์ออกจากอนินทรีย์เพื่อเราจะได้นะครับ นำขยะเหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเราสามารถแยกขยะได้นะครับจากที่บ้าน หรือตั้งศูนย์ ชุมชน โดยอาจเจรจา กับองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น ให้เขามีบทบาทได้มาจัดตั้งศูนย์ ก็คือศูนย์แยกขยะและระบบจัดเก็บขยะ และส่วนขยะที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ ก็อย่างเช่น ต้นไม้ใบหญ้า เศษอาหารอะไรเนี่ยฝังกลบได้เลยตามบริเวณข้างบ้าน เพราะว่ามันจะย่อยสลายได้เองโดยที่ไม่ต้องเผา เพื่อนก็เห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่ามลพิษอยู่ใกล้และรอบตัวเรา และส่งผลเสียต่อร่างกายของเรา สุดท้ายนี้ผมอยากให้ทุกคนตระหนักถึงผลเสียที่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตราย ต่อพวกเรา ครอบครัวและชุมชนด้วย ครับผมจะขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝนตกแล้วไปแล้ว